บักภาคมึงเฮ็ดหยัง ฮะ มึงมาเห็นบ่หน่วยบักเขือนี่บักห่านี่แหมฮะ มึงเฮ็ดหยังก่อ
ไว้ไถทิ่มแล้วเนาะเนี่ยบ่อยากจ่ายเงิน
โอ้ยบักห่าทักขายได้เงินหลายและล่ะนี่ อืม พอแล้วเหรอนี่ซ้ำนี่ บ่ทนเอาแล้วล่ะเงินน่ะ อุ้ยเทิงกินเทิงเอาเงิน มีแต่หน่วยงามๆมึงข้าวเดียวนึงได้ซ้ำนี่สิต้นหนึ่งสองเท่านั้นได้นี่ เอาปานได้เงินถ้าดูนี่ ปลูกบักเขือบักแข้งก็บ่ทนเอา นี่ล่ะเขาว่า คนดู นี่ หน่วยพอดีได้ซ้ำนี่ก็บ่เอาหน่วยใหญ่ได้
แม่ใหญ่
แม่นหยัง
ให้ข่อยถามนี่
ถามเรื่องหยัง
ป่าบักเขือนี่จนมันเป็นลูกมันเป็นหน่วยเจ้าขายได้หลายเทื่อยามได้สิให้ข่อยค่ามาไถปลูกให้นี่แหม
โอ้ยบักอันนี้จังได้จังคืดออกก็สิมาถามมาหอดขาดไถปลูกบักเขือ
เอ้าก็น้ำมันข่อยซื้อเด้ข่อยก็สิมาถามค่าน้ำมันข่อยแล้วเนาะ
โอ้ยจังได้จังเป็นจังสี่หอดกะลักน้ำมูกน้ำมันก็สิมาเอาไถให้กูมาเฮ็ดนี่มันบ่ดีบอกกูบ่ได้ขอเงินมึงใส่นะ
เอ้าบ่ได้ขอเงินข่อยใช้ก็เสียจะไดก็เงินข่อยงวดรถไถข่อยก็มีเนาะข่อยก็จะเอานำเจ้าตัว
มันหลายปานใดค่าน้ำมันนั่น
ว่าอยู่นี่ก็ไร่หนึงก็สามร้อยพุ่นแหล้ว
กะละเงินสามร้อยก็มาถามเอาจะมาสร้างอืดแท่งเอาแต่บักผัก
เจ้าขายบักเขือมื้อละสิบถุง ได้จักมื้อแล้วเจ้าว่า
อุ้ยจักมือก็ให้กูใส่ไปเหอะกูเฒ่าแล้ว
อุ้ย
กูก็ให้ค่าเลขกูไปวันๆได้นั่นกูขายนั่น
ปัญญามา ถามเอาค่าน้ำหมอกน้ำมันมีแต่หายแต่จม
โอ้ยกูบ่จมดอกกูว่ากะละสามร้อยมึงสิอยากได้นำกูหยัง
อ๋อพ่อข่อยจะไปซื้อน้ำมันมาไถนาผู้อื่นโต
โอ้ยเว้าแล้วมันก็เว้าอยู่บ่อยู่บ่เศร้าบักอันนี้มันสิตายนำเงินสามร้อยอีหลีได้บักผาก
บัด ยามบอกให้มาไถให้ลูกเขยไปไถให้แม่แหน่เด้อคือเว้าม่วนตายเอาแท้ โอ้
จักยามใดสิหนีมายืนว่าแบะๆอยู่นี่
บัดยามเด็กขายบักเขือบักหยังบ่คิดฮอดข่อยพ่อเม็ด
สิคือฮอดเฮ็ดหยังกูก็ให้ค่าเลขกูก็ สิบ่พอสิบถุงนั่น
เออก็แล้วแต่เจ้า
กูสิจ่ายมึงเฮ็ดหยังกูบ่จ่ายมึงจังมาเว้าดูแท้กูบ่จ่ายกูบ่จ่ายก็แล้วกันล่ะซ้ำเงินสามร้อยนี่
โอ้ยแม่เฒ่าเบิ่งก่อนนะ เบิ่งอย่าให้กูสูนเด้อซ้ำแม่เฒ่ามึงจะเอารถไถมาไถถิ่มมึงก่อนนะ กูสิบอกไว้เลยนะแม่เฒ่านี่บ่แม่นพี่น้อง ไถถิ่มไปเลยนะแม่เฒ่านี่ ซ้ำป้าบักเขือนี่
อ่ะแม่ยาย
บักภาคมึงเฮ็ดหยัง ฮะ มึงมาเห็นบ่หน่วยบักเขือนี่บักห่านี่แหมฮะ มึงเฮ็ดหยังก่อ
ไว้ไถทิ่มแล้วเนาะเนี่ยบ่อยากจ่ายเงิน
โอ้ยบักห่าทางอันนี้มาสร้างให้เป็นแท้ ฮะมึงสิไถที่มัดนี่บ่
ก็สิไถทิ่มเบิดตัว
มึงมาเสียดายบ่หน่วยอันต้นอันเต้นอยู่นี่
ไว้เนี่ยบ่จ่ายเงินเนาะ
โอ้ยบักห่ามึงเอ้ยมึงสิเอาแบบใดกับกูแหมฮะมึงสิเอาจังใดก่อเดียวนี่แหมมึงก็มาเฮ็ดเป็นสร้างขาดแถภาษาเงินสามร้อยมาไถต้นบักพริกกูทิ่มมึงสิเอาแบบใดกับกูเดียวนี่แหม ฮะกูว่าน้ำบักผากอันนี้กูซีเรียส เราไม่แกล้งกูก็ขึ้นไอ้บักห่าทางมึงเอ้ยผากยัดใส่มึงเอ้ย